เลเบลใช่ปะปล่อยให้เพื่อนโดนไปเลยสองคนเว้ย แล้วเราก็ออกเหมือนเดิมสูตรเนี้ย แล้วเราค่อยสวนอะเหมือนแบบ
อ๋อเหมือนที่ทำแบบเหมือนที่แกนะ
เหมือนเหมือนเออเหมือนเหมือนเราเล่นสวนกลับอย่างเดียวอะ
ไอ้จำนวนเราสู้ไม่ไหว
ใช่ใช่แต่ว่าเนี่ยมึงรอมึงกัดฟันไปสักหกวันห้าวันอะ เดี๋ยวอีกยี่สิบคนกำลังมา
อ่า มาแน่
คือตอนเนี้ยกูกูจะเพิ่มกำลังคนเป็นแบบหน่วยนะกูจะไม่เอาเข้า เจ เค หลัก กูจะเอาไอ้พวกเนี้ย
เพิ่มไปเป็นเสื้อใส่เสื้อขาว
ใช่ไอ้พวกเนี้ยมันจะมีไฟเว้ยไอ้พวกใส่เสื้อขาวแล้วกูก็จะเปลี่ยนไอ้คนที่ไม่มีไฟในตัวหลักไปใส่เสื้อขาวแทน
โอ้ย
กูจะสลับหมุนเวียนกันแบบเนี้ยใครที่แบบเจ๋งอ่ะกูก็เอาเข้ามาใครที่แม่งหมดไฟอ่ะกูให้แม่งถอดสูทไปใส่เสื้อขาว
เห็นอยู่แล้วนี่ทำเหมือนทำอย่างนี้คือดูก็รู้แล้วว่าเห็นอยู่แล้วอ่ะลุงอ่ะ แบบใครมาไม่มาใครมีไฟไม่มีไฟถูกปะล่ะ
อืม คือกูไม่กูจะทำให้ไอ้พวกพวกชุดขาวอ่ะแม่งมีไฟพอมันมีไฟใช่ปะไอ้ที่แม่งเป็นตัวหลักอ่ะแม่งก็จะมีไฟขึ้นมาตามตามตามชุดเว้ยเหมือนแบบมึงจะโดนเปลี่ยนอ่ะ
อ่าคล้ายๆจิตวิทยา
เออ
คล้ายๆเหมือนมีตัวสำรองนะมึงต้องเอาหน่อยนะชุดหลัก
ใช่ แล้วชุดหลักก็จะมีทุกอย่างอ่ะ
เออ ใครมาบ้างอ่ะตอนนี้
ไม่บอก
ล่าสุดมีไอ้เนิร์ก ที่เห็นนะมีไอ้เนิร์ก
อ่ะบอกอีกคนหนึ่งก็ได้มีเจ๊แฟรงค์คนหนึ่ง
เจฟแฟรงค์ควีนอะนะ
ใช่ควีน ควีนมันยุบแก๊งไปแล้ว
โอเค
กูก็ไปดูมาไงไปหาตัวเด็ดๆมา
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะเบอร์เกอร์ไม่อยู่มั้ง มันก็เลยจะยุบแก๊งคือพวกคนอื่นก็กระจายไปดีจริงดูดีจีไปเสาร์อาทิตย์ไปที่อะไรก็ไม่รู้อะ
อ๋อ
กูก็เลยเอาตัวที่มันแบบว่า อยู่ดึกขยันอย่างเงี้ยอย่างไอเดมอนเนี่ยเข้ามาคนหนึ่งก็
เอาง่ายยี่สิบคนก็คือเน้นเน้น
มีของมีอะไรเยอะ ใช่เน้นๆไม่แต่แต่คนละแก๊งนะคนละแก๊งไม่ใช่แก๊งนี้
แน่นแน่นๆขยันขยัน อ่าก็มาจากสารทุกข์สุขดิบทุกที่ทุกทาง
ใช่ใช่ อันนี้กูไปแอบคุยมากูไม่อยากให้แบบไอ้นี่กันเนี่ย ให้พวกมันไปลุ้นกัน
อีแล้วคนเฒ่าเขาจะไม่ระงมเหรอ
ไม่ที่กูเอาเข้ามากูไม่ได้เอามามาสู้กับพวกนี้กูเอามาเข้าสู้กับไอ้พวกที่มันจะ
เอามาดันเอามาดันของคนของเราถูกไหม
ใช่ดันคนของเรา มันมาได้หลายอย่างเว้ยมาได้ทั้งคนของเราเราก็ได้ได้ที่เราจะเจอกับไอ้แปดสิบออนตลอดนี่ไง
เออ เซ็งว่ะไม่เจอเลยว่ะ
โอ้
ไม่ครับ
โอ้
ว่า
ถึงนะคะบ๊ายบาย
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้ตีมันไปดักจุดมันปะวะ ฮัลโหล ได้ดักได้ดักจุดเมื่อวานปะ เจอ เจอไหมเจอไหม โอ้โห ไม่เจอเหมือนกันเนี่ย วัดที่ดวงแล้วเนี่ย วัดที่ดวงแล้ว เจ็ดคนเนี่ย
ยุ้ยเยยน่ารักอุอุ
เป็นไรอ่ะ อ๋ออ่าจากที่ฟังมาจากที่รู้มาก็คือเหมือนมันออกก้อนสามสิบนาทีนะไอ้ยเหมือนมันออกล้างสามสิบนาทีอะ ไม่รู้ไม่รู้อะต้องหาหลักฐานมาแหละ เออแอดมินเขาน่าจะดูแลอย่างดีนะ โอเคเจอกัน
มึงคุยกับใครไว้เหี้ย
เออธรรมดาธรรมดาคุยไอตี <laughs> มันทำเสียงนี้ใส่กูก็เลยคุยกับมันนี้ โอเคเจอกัน เหลือปะยังเหลืออีกปะ ถ้ามันรวมได้เนี่ยมันน่าจะมาตีเราใหม่ปะ
อืม ไม่เราก็เล่นแผนเดิมตั้งรับเหมือนเดิม ตั้งรับโดนอุ้มไปเลยสามสี่คนแล้วก็ที่เหลือช่วย
เออมันอุ้มได้ก็อุ้มไป
ใช่ เอาทีละน้อยๆน้อยๆเพราะว่ายังไงมันก็ต้องไปไฟท์กับตำรวจเว้ย พวกนี้เล่นไฟท์กับตำรวจ
นี่เที่ยงคืนแล้วนะเหลือเวลาอีกสามชั่วโมงนะ
อืม ไม่เราไม่ให้มันนอนเหมือนเมื่อวานเนี้ยยังไม่ให้กูนอนเลย มึงจำได้ปะไอ้เหี้ยกูต้องมายืนสามแม่งแม่งขับรถมาให้เราเห็นหน้าปุ๊บกูก็ต้องรออีกสามสิบนาทีไอ้สัตว์
เออ จำได้จำได้ ให้คุยด้วยเฮียโกส้นตีน
เออไอ้เหี้ย
กูอยู่ตั้งเจ็ดโมงครึ่งอะ
แล้วแล้ว แล้วเมื่อวานมันจบยังไงอ่ะมึงให้มันไปเหรอ
ไม่มันก็เต้นอยู่ในโรงรถอะแล้วกูก็ไปเลย กูอยู่คุยกับมันชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมแล้วกูก็ไปอาบน้ำครึ่งชั่วโมง
อ่า
แบบอาบแบบไม่ให้มันเห็นหน้าครึ่งชั่วโมง
อ่า
แล้วกูก็ย่องย่องไปดูมันก็เห็นยืนเต้นอยู่แล้วก็ไม่มีใครอยู่กับมันอะก็น่าจะจบอยู่แถวนั้นแหละ
อ่าฮะอ่า อ๋อ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลยสัตว์ไม่ให้เรานอนด้วยไอ้สัตว์
อดอาหารตาย เออ timing ดีด้วย ออกปุ๊บมาบ้านปั๊บอ่าพอจะดิดปุ๊บขับมาบุกบ้านแม่แล้วบอกล่อให้เพื่อนล่อทำเฮียอะไรพวกมึงขับมึงกลับบ้านไปเช็คบ้านแล้วไม่มีคนมึงก็ดิดออกสิ แหมมันล่อ
อืม
มาแบบตัวเปล่านะไม่มีอะไรเลย
มันเก็บอาวุธเหรอวะ
มันบอกว่าของหายมันบอกว่าไม้มันหาย แต่เราสืบไปสืบมาเหมือนแบบ ไม่ไม่ไม่ได้มีใครอุ้มมันหายอะ
เหรอ
แต่ก็นั่นแหละเราก็แบบไม่ไม่ไม่ได้คุยต่อไงไม่รู้ว่ายังไง เหงามันอะ มันมันขับมัดแตงสีขาวอะเมื่อวานอะจำได้ใช่ปะล่ะ
อ่าจำได้ไอ้นั่นอ่ะ
ออกยังวะเช็คแป๊บ ไหนเหี้ยทักลี่
หมดแล้วมั้ง
ฮัลโหล ไม่มีอะไรเดี๋ยวเจ็ดมันโทรไป
เฮียว่ะพี่
เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยแจ็คพาลากคอมพังวะเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมึงดูดิ
ไม่มีใครพิมพ์อะไรละ
ไอ้เหี้ยแจ็ค ไอ้เหี้ยแจ็คพาลากคอมพังวะเนี่ย
ไม่เจอไม่ได้สักคน
ไอ้เหี้ยต้องบอกพี่พี่เปาแล้วแหละไอ้สัส ไปพอ เจ เค X I have อยู่แล้ว ใครเข้าปุ๊บ ได้แบบว่าขยันนู่นนี่นั่นเดี๋ยวพี่เปาก็จัดการเองนะครับไม่ต้องกลัว